อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์หอยสนิมกับหอยสีทองนะคะ
ครับ
คุณหนุ่มเขาเก็บจาก
ยังไม่ยังไม่แยก
เอ่อจากเก็บจากบ่อธรรมชาติขึ้นมาเออใช่
แต่พร้อมไข่แล้วเนี่ย
เป็นหอยสนิมนะคะกับหอยสีทอง
แต่ช่วงฤดูหนาวมันจะมันจะไม่ค่อยไข่หรอก
อ่า ใช่ เนี่ยเอามาเป็นไงสวยมากเลย อิ่มเอ๊ะไม่ใช่อิ่มโทษ
อ้วน
อ้วน
<laughs> อ้วนอ้วนดีครับเนี่ย
<laughs> อ้วนมากเลยนะเนื้อสมบูรณ์มากเห็นไหม
นี่ครับ
เนื้อเปิดเลยฝาปิดไม่ลงเลยอ่ะเออสวยมากๆนะ เพราะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ เหมือนฝัน channel ค่ะ ทีนี้ไอ้บ่อนู้นน่ะ คุณหนุ่มอันนั้นทำเลี้ยงหอยขมใช่ไหม
ครับหอยขมด้วยครับ
บ่อนู้นเออเนี่ยที่กำลังปล่อยน้ำลงท่านผู้ชมเขาเลี้ยงหอยขมนะคะ เขาเลี้ยงหอยขมนั่นนะบ่อนู้นนะเขาเริ่มเลี้ยงนะคะเพราะนั้นใครสนใจใครอยากได้พันธุ์นะคะก็ติดต่อมาก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเบอร์โทร อาจจะติดต่อเบอร์โทรนี้ก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ สาม แปด ห้า แปด เบอร์โทรอันคุณหนุ่มก็จำของตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็จำไม่ได้ต้องต้อง <laughs> ต้องแปะเอานะคะ ต้องแปะเอานะคะนั่นนะเนี่ยใครใครสนใจจะเลี้ยงนะ อย่าลืมนะคะเออ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโทรศัพท์เลยไม่จำเลย
เอาเบอร์โทรเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรให้ก็แล้วกันนะคะ
ขายแต่ปลาทู
เออเขาขายปลาทูด้วยท่านผู้ชมค่ะเขาขายปลาทูด้วยนะ เออเขาทำอาชีพหลากหลายอาชีพน่ะ เป็น เป็นเป็นอะไรนะ
ครอบไปธุรกิจครอบครัวครับ
เออ เออธุรกิจภายในครอบครัวเนี่ย เออ สามารถสร้างนะ ทรัพย์สินนะ เป็นรถเป็นบ้านได้อย่างสบายเลยเห็นไหมคะ โอเคนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ